เต็งสี่
เออเจ้เพิ่นแม่นอีหลี
ดี ไม่ใช่อัน
มันติ่งมันว่าปากแม่นอีหลีวะออกสี่สองตัว
แม่นซ้ำเตะกี่หินว่าอยู่
เออเตะหิน
แม่นคือเตะกี่หินบ่
เตะ
เอาฟังฟัง
เจ้า
แม่นคือเตะฟุตบาท
เอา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 
เอาสวัสดี FC ฟังฟัง
คนสิเจ็บมันก็บ่เศร้าได้มื้อหนึ่ง คนสิตายจะได้ก็บ่อยู่ ตอนเช้าเขาลงไปก็บ่รู้บันได
โอ้ย
ยังบ่ได้เตะฟุตบาท
บ่แม่นดอกเพราะว่าเจ้าคือน้ำฝันเรื่องเงินเจ้าล่ะเจ้าเลยใจร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้อยเป็นคนเดียวผู้อยากจนบ่คนละ
กี่มันออก4 4 2 2บ่4 2 2 6มาเว้ย
จะดิ้นนะบ่
ดิ้นแหละหนึ่งสองสามสี่ห้า
เย็นแล้ว
กัน สามสี่ห้า กัน
สามหาจังไป
สามใบ
สี่สามเอียว พอ
ได้สี่สามเอียว
น้ำเดี๋ยวก็แทงสามเอียวเนี่ยเดี๋ยวก็แทงสี่ สี่สาม สี่ สามเอียวเอียวตามแค่นี้ อันนี้ของเจ้าเบิดนี่
เอา สี่ต่ำ สี่ต่ำ สามต่ำต่ำเอี่ยว มาสามสี่ห้าเลย
นี่เนาะอยู่สามสี่ห้า
คุณพระ ฟังฟัง
ตัวไหน
หนึ่งสองสามเอามาสามสี่ห้าเลย
หนึ่งสองสามอยู่สามสี่ห้า
ถูกต้อง
ได้เรียนเด้อ
โอเค
ถูกต้องได้เล่นคือไปคือเก่าละ
นี่ไว้คือเก่า
แค่นั้นละจบ
แสดงว่าได้เรียนกัน
เจ้า ได้เรียนได้เรียนแค่นี้
ได้เลย
ซุ่มเนี่ยอยู่คือเรา
อยู่คือเก่า
คือเก่า
อ้าวชมเฉล
สามสี่ห้า
ยตุยตุยตุย
ห้าแล้วเอ้
โอ้ตาย
เรียบร้อยได้เรียนนะจ๊ะเจ๊จ๋า
ยจึง โอ้ย
เดี๋ยวนี่นะอยู่สามสี่ห้านะ
หาเอ้ ยชืบชืบชืบ
15 12 ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ชืบ
12 13 13 ใบนะเจ๊คนสวยอันนี้บ่ถืออันนี้กินหวยข่อยกระจายตัวเนี้ย
12 ใบ
อันเนี้ยสามใบเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ก็ไปเต่งสามก็ได้เต่งสี่
12 13 14 15ไป
กรึบกรึบกรึบตึบตึบ5,000
เต็งห้า 5,000แม่นบ่5,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
5,000 ตึบตึบตึ
เหลือเจ๊
บ
โอ้
คนสวยต้องจ่ายเขานะจ๊ะเจ๊
เจ๊คนสวย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ขอบคุณที่ช่วย
12 13 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13ไป
แนวยัง
หมดแต่ตัว
อ่ะ
ก็บ่ได้เอาอย่างอื่นเด้
ฟัง
สาสามก็บ่มี
ฟังเด้อ FC
หาสามบ่มีสามหาบ่มี
หืม เดี๋ยวเต้นสิออกแดนหาดู ออกอย่างออกดู คอยต้องหากระดาษทราย
เอาบ่เจ้
มาอันนี้แล้ว
โอ้บ่ขาดบ่ขาดมันสีมืดดีๆจ้ะ
ห้วย
ขอยคัดเขียวผม
มันเหนียวเลยตอนนี้เจ้าบ่รู้จักสิ
เวลาจะคัดกระดาษทรายข่อยพิจารณาในเขียวข่อย
เจ้าก็งุ่มแขวเจ้าไว้
ไปเสียวฟันพุ่น
งุ่มแขวไว้สักก่อน
อีโตดำมาแล้วอีโตดำอะ
สามสี่ห้า ห้าสี่สอง
ไปอะไรเจ้
เดี๋ยวนะ
คุณพระฟังฟัง
อ่ะมา มาจังไหน
หนึ่งสองสาม
เออ
หกห้าสาม
อืม
ครึ่งหนึ่งกับสี่ห้าหก
653กับ456อย่างละครึ่งเปิด
เนี่ย
ตัวเต็งอยู่เหมือนเดิมเจ๊ว่าจังไหนเจ๊
เจ้ว่า
653นี่เราจะไปใส่653เนาะ
อืม
แม่น
กับ653กับ456เพิ่นลงอย่างละครึ่ง
เอาไม่ใส่ผมเก่ามันเด้อ
ได้เด่นบ่อ่ะไป
นั่นแหละแค่นั้น
ชม
มีดอกมันอยู่หกแล้ว
อืม
653เต็มเต็ม
เจ้าสิได้พรอีหลีแล้วเจ้า
เต็มเต็ม
สี่มาแล้วสี่สี่
เต็มเต็ม
เรียบร้อยเต็มๆกินเบิด กินเบิด ฟ้อนนะเจ๊
ไอ้โลออกแท่งกับบ่ถือสิหาของมาปน
เออ
เล่น
มันอีก
เอาฟ้อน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 
เต็มตวงไหม
บ่อันนี้จึงไหนข่อยต้อง คัดแล้ว
สิไปหาของมาปนมาเป็น
ห่วยฝนแล้วเนาะสีมันอยู่บัดนี้เจ้ากับ อันนี้อ๋อบัดนี้ฝนเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนชุดได้บ่นี่เจ๊
เอา
ชุดมันเหนียวแล้ว
ที่ใจก็เฮ็ดอยู่ตีลังกาเอาหัวหอยลงก็ได้
ปวดเอว
โอ้ยมึงนี่ เกี่ยวผักเกี่ยวดีมัน
เปลี่ยนชุดไหม
ขอโทษขออภัยก่อนเด้อ
หักบ่ เออตามสบาย
สั่นสั่นรถ
เอาเบิ่งนะเปลี่ยนชุดได้เจ๊เด้อ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนชุดแต่ถ้วยกับ ฟ้าไม่เปลี่ยน เอา
เอาบ่เจ้
เอาไปแท่งก่อนแล้วสิเบิ่งนี่หลอด หยอด โอ้ยเจ็บปวด
เดี๋ยวมันนั่งกันทางดาบก้นขีดทางหัวสักใส่อันแผงซะ
โอ้ย
แห
น้ำเลย
ม
นี่หยังวะ
เล่น
ดิ้นกับบ่จัง
หนึ่งสองสาม
ลองดิ้นอีกหน่อยได้สักบาท
หกหาโกโก้อยู่แหละ
สี่สี่สี่ สาม
นะ
หกหาจักใบ
หกห้า จักใบ
สี่
สี่ใบ
สี่ใบเนาะ
สี่ใบหกสูงเอาไหม
สี่สาม
หกสูงเอาไหม
สี่ต่ำเต็งต่ำ
สี่ตามใบ
5,000ติงต่ำ
เต็งต่ำ บันตัวเต็งเอามาเต็งหก ตัว อ๋อสี่ห้าหก แล้วก็หกสูง
อยู่4 5 6กับ6สูงอย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่ง
อ่ะชม
เด็ดๆนะ
เออเล่นก็เล่น
อ่ะเปิดเจ๊อยู่คือเก่าซั่นบ่
อืม
อ่ะเปิด
ไปดู
ตัวเต็งเอาไปเต็งต่ำก็เอาไปเจ้
อืม
แล้วอันคอยชี้ง่ายแล้วตัวเต็ง เอามาเต็งหา
ไป
เอาต้องเอาไว้หันละ
เฉลย
อันนั้นก็อยู่คือเก่า
บึ๊บเรียบร้อยกิน
นั่น
โอ้ไปเต็งหกสักไค
เกลี้ยง กินเกลี้ยงนะครับ ผมกินเกลี้ยงนะครับ
เสียเต็งหก
เพราะว่าผมกินเกลี้ยงนะครับ
ยากไปเลย
เดี๋ยวสิ
เอาได้แตะหกสูง
จำแนกให้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เจ๊ เสีย10,000 เป็น
หนึ่งหมื่น
30,000นะจ๊ะ6สูงเดี๋ยวเต็ง6นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,000เหมือนกันเจ๊
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ทั้งหมด 50,000 จ้ะ
แปดเก้าสิบเอาไปเต็ง
ห้าเนาะเนาะ
ที่เจ๊ต้องจ่าย
หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่รู้ละ 50,000 น่ะเนาะเนาะ ลงทุนไปเท่าใดวะ
ขอบคุณนะจ๊ะเจ๊คนสวย
อันนี้ทุนหกสูง
ลงทุนไปบ่ถึง20,000 ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขอบคุณเจ๊คนสวยที่รับผิดชอบให้
แปดเก้าสิบหนึ่งสอง หก
30,000
เจ็ดแปดเก้าสิบห้าเลยดิสี่สามเนี่ย
อ่ะครบ
ไป
ฟัง
เอา เดี๋ยวบ่เล่น653นะ
ไอ้ดินบ่ได้เลย มันใส่เต็มไปเลย
ต้องมั่นใจหกว่ะ
โอ้เจ็บท้อง
อันนี้กันไว้ ติงสอง กัน มักหาสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสองหกสองเอามาใส่เอาสี่เอาเลย โมโหเลย
สาม
แค่นั้นแหละ
เปิด
ที่เยอะเจ๊
อืม
ห้าสอง
น้องเจ้าตัวนี้ เต็งสี่ จะเต็งสี่เต็งห้า
ข่อยติงก้อนเดียว
บ่เต็งสี่ของข่อยซะ
คนเล่นหากับเล่นสองหันแหม่
ติ่งของข่อยข่อยลงไป
ว่าเงินไว้ไม่ไงอันนี้แม่
ข่อยลงของข่อย
คนเล่นหาเล่นสอง ว่าจักบาทได้ถูกไป นี่นี่เอาไหม
คอยอยู่ไส
โอ้ย
ของคอยลง
652
โอ้ยเจ็บตีนว่ะ
652
ตัวนี้กับตัวนี้652เนาะ
แม่น
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนว่า
ตัวเต็งอยู่ไส
652 652ตัวเต็งตัวเต็งไม่ยักตัวเต็งก็หาคือเก่าดีละ
อ่ะชมมาเนี่ย ชม
โอ้ยบ่มักสีคือกันละวะ กักหาสองกันนะ
เด่นเด่นเด่น
เดี๋ยวได้เด่นตัวใดเดี๋ยวได้เด่น
นี่เลยตัวเก่านี่นี่เราไปใส่ 652นี่
ตัวใดได้เด่น อ๋อตัวนี้อยู่คือเก่าแล้วตัวเต็งเนี่ย
คือเก่าของเราไม่ได้ก็เอาแค่นี้
ตัวเต็ง อ๋อเอาแต่ตัว
เออ
ต้น เอาเปิด
เปิดออกมาผ้าแดงน่ะเห็นไหม
เออ
ข่อยมันโมโหเลยสี่เยาก็จักไหวนับดูสิ
อันนี้กลางหาสองไป กลางหาสองขึ้นไป
ขึ้นละ
สี่เยาก็จักไหวนับนั่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบเด้อสี่
เออนั่นแหละ
อันนี้กินแล้วตัวนี้
เออ
เต็งหาหกใบเนี่ย
หาข่อยใจเราไปเลือกเต็งซี
จ้าไว้นั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพัน
ท่านโมโหน่ะท่านจนโมงได้เสียเงินได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะไปครบ
เต็งเต็ง
ตำเอียว4,000
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเอาครบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า 5,000 ห้าสี่20
อืม
20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
อืม โอเค
แค่นี้สายันรับผิดชอบเอา
แล้ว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 
ย่านั่นแหละหกไหวน่ะ30,000น่ะ
เหลืออะไรจ๊ะ
36,000
เหลืออะไรจ๊ะ
เสียว
สีเอียวเหรอ
เออ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 7 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 8 29 30โอ้ย30,000บ่เจ
36,000
36,000
36,000อยู่ไสบัดนี้เป๋าเงินข่อยอยู่ไสบัดนี้เป๋าเงินข่อย
6,000 30,000
เจ๊เจ้าของข่อยไปทีเห็นบ่เห็นเป๋าเงินข่อยบ่ หกโอ้ย
อ่ะฟัง
ได้เนาะ ไปสิเมากะคักอยู่เนาะไปโมโหเด้อ
ฟัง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 
บ่โหปานนั้นดอกเจ๊
ดึงหน้าลงดางเสียเงินได้
เอาอีกรอบนึงดู หกดูกันหกอ่ะ
คัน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 แบบว่า
มักแห้ง
มากอะไร
มักหกนี่แหละ
นี่แหละมาหานี่ หา มันบิดเนาะ มันอาจจะมีสาม อืม
นิ่งยัง
อันนี้2 4
2 4
6 4
6 4 5ใบเด้
หาไป เต็งหกเต็งหาคือเก่าหกพอ
บ่เด้เจ้าเต็งอัน นี่แค่5,000เด้นี่เต็งหกข่อย10,000เด้โอเค
เออ
อัน จ้ะ เอา
ทั้งหมดแม่นบ่
หกเอามาใส่64กับ6สูงครึ่งครึ่ง
โอเค
แล้วเดี๋ยวเนอะ
ตัวเต็งอยู่ใช่
เต็งคือจะเอาไปใช้กระเดี๋ยวแต่ข่อยอยู่
ตัวเต็งอยู่คือเก่า
ข่อย
เดี๋ยว
เนาะ
บ่ได้เอา
เล่า
เอาแค่นี้
ตัวเต็งเด้เจ๊
บ่ว่า
เต็งหา ใส่สูงเต็งสูง
อืม ไปแล้วเอาแค่นี้
แสดงว่าตอนนี้อยู่จังซี่
อืม
อ่ะเปิด
จะไปใส่ก่อน
6 4 6 0
64 6 สูง
โอเค นั่นมาถือประตูแต่จะติ่ง
โอ้เจ๊
กินเบิด
ติ่งก็บ่ได้
เต็งก็บ่ได้ได้แต่เต็งสี่กับ42นะจ๊ะเจ๊
สองสี่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า5,000ลงไป
ของข่อยโอ้ยข่อยหมื่นบัด
ของเจ้าหนึ่งสองสามสี่
หาเอ้ย
ห้าไปโอ้คือแม่นแท้
คุณเจ๊42
ค่ากันแม่นแท้
กี่ใบ
สี่ใบเหรอ
สามใบสี่ใบ
สามหมกจัก สามหรือสี่
เออสี่ใบ
10
ก็ได้ค่ากับเขาอยู่ได
โอ้
อ่ะฟังมานี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบมาหาเงินค่าเขาติ
อ่ะฟัง
จะเรียนไม่จะเรียนไม่ยังตักสูง
บ่แล้ว ข่อย หามาธุระข่อยก็เลยว่าแวะมาหาเจกันนะเทได้จักสอง
ถ้าจะสิมาหากากับเขาซ้ำจะไปเรียนเนี่ยนะ
สองสาม เทได้จัก2-3 แสนว่าไปซื้อนึกไว้แต่ซื้อแนวกินซ้ำได้อ้อยได้ขายนะจ้างคนงานก็เที่ยเขาเบิกเงินล่วงหน้านะ
สองสี่ห้า อ่ะยังบ่ ไม่ใช่ยังดีบ่
อันนี้ก็ได้แสนกว่าอยู่เด้
เออเราเห็ดบางหนึ่งใส่เราก่อนดาวก็สองสี่ ห้าสี่ ห้าสอง
หาตั้ม
มาห้าตำ ยุงเสียนบ่เปิด
เรียนหาสองมาสาม
เจ๊
ห้าสี่
เพราะ คือกันเบิดสิไปใส่
คือกันเบิดเออ
เจ้นี่ของ
มักคือกัน
เดี๋ยวข่อยของข่อยของข่อย
โอเคอ่ะมักคือกันกับเปิดซะนะ
เดี๋ยว
บ่ต้องเมามาก
ไม่ต้องรีบ
อันนี้ของเจ้อันนี้ของเจ้อันนั้นของเจ้เอาไปใส่ห้าเอี่ยวกับ
อืม อืม
ห้าต่ำอย่างละครึ่ง
อืม โอเค หาโยหาตำยังละเครื่อง
เนี่ย
อ่ะชม เปิด กินเกลี้ยง
ห้าสองห้า
เดี๋ยวหาสองสี่ใบ
ตึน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 
ใส่ใส่ของเจ
เดี๋ยวหาสอง
ใส่ของเจอ่ะ นี่ แล้วก็ใส่นี่
อืม
หาสองสี่ใบเด้อ
นั่นแหละหกเปิดอ่ะ
อยู่หาตำหาเอียวกิน กิน กิน ถือแต่ตัวนั้น
โอ้
เจ้าเอาของเย่เด้อ
เจ๊ยักใบ สี่ใบบ่
สี่ใบ
ตัวนี้ของเจ้าแม่นบ่
อันนี้ของใบ
เอาของ
เต็งห้าไปไหนครับเต็งห้าไปไหนโอ้ยบัดนี้
จะยากหาสองข่อย เจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
บ่เหรียญหกว่ะ
จะยากหาสองข่อย
เต็งห้า
อันนี้เต็งอะไร
บ่ใส่
หนึ่งสอง
เต็งห้า
เจ้าเต็งยังสินะ
เต็งห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15ไป
เจ๊
อืม
ของเจ้าสี่ใบแล้วค่อยเพิ่มมาอีก ใบหนึ่งก็เป็นห้าใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
อืม
จบ
จบจบ
โอ้ได้เท่านี้ได้ทุนได้กำไรอยู่
เอา ฟัง
20,000บ่
ขึ้นลิ้นบ่ได้เสียงหกว่าก็ได้ยินแต่ มันคือมาหก บ่เสีย
เปลี่ยนกันดิ้น
สองสามสี่ห้า
โอ้ย 53 45 43
กันไว้
กันอะไร
กันสองเอียว
ย่างอีกจักใบ
ห้าใบเด้ออย่างละห้าเด้เจ
ย่างละหาเนาะ
อันนั้นบ่แม่นอันสามใบ
ตัวนี้ อันนี้สามใบจำไปเด้อ
อันนี้ห้าใบ
อืม
อืม
ห้า เอาไป
เอา โอ้ย
ยังนี่
3 4 5
สามสี่ห้า เอาไปใส่ เนี่ย
ทั้งหมด
สามสี่ห้าเอาไป อันตำเอียว
อืม
อันนี้ เอาไปสามตำ
เจ้าบอกให้มันเคลียร์เคลียร์ทั้งหมด
สามสี่สามสี่ห้าตำเอียวอันนี้อยู่สามต่ำ
อยู่ อยู่
นั่นแหละก็เลยว่าผ่าปากนี่เอานี่อยู่นี่
อืมว่าพาปากแล้วก็แล้ว
อ๋อเขาเอิ้นผ้าปากบ่อันนี้
เออเดี๋ยวนี้ตำเดียว
เออน่ะ
ว่าพาปากแล้วก็แล้วเนี่ยอ๋ออันนี้อยู่ตำเอียวอันนี้
ลงสามตำ
เออ
อยู่ตำสาม
ก็แล้วแยกเรา
อืม
เออเอาเปิด
บ่ได้บ่เอาทั้งหมดเอาไปเปิดดูดิ
อันนี้เต็งอยู่คือเก่าแม่นบ่
มาจากอะไรอะไร
เต็งคอย
เอาเปิด
นี่คือเก่า
แม่นหยังนั่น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 สองต่ำสองต่ำยงยงยง
กิน นี่อยู่ตำสาม้
โอ โอ้สาม
หาสามเลย4,000
โอ้ย4,000
นับเบิ่งฮะเดี๋ยวก่อน13ใบเนาะ 3 4 5
หนึ่งสองสามสี่ห้า5,000หนึ่งสองสามสี่ห้าสองใบ
53 ของข่อยเอามาเฮ็ดหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เอา ข่อยเอาไปแตะเหิง
12
ข่อยเอาไปยักไปพุ่นเดี๋ยวเพิ่นสิจ่ายให้ข่อยสิจ่ายให้
12 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก12 3 3 6 6,000 6,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ30,000ไป
ได้อยู่
จะจ่ายมาบัดนี้
เดี๋ยว
สาม
35
สามห้าสี่ใบ
1 2 3 4 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอเค
สามสี่ห้า
35 13ใบ
13 13เป็น26
26,000
ซ่อมือโห โซ่มือให้ครบไหม
20 2 3 4 5 6
โอเค
อ่ะฟัง
ถ้าแทงบาทนี่บ่ถือแสดงว่าบ่ได้เงินแล้วมื้อนี้
บ่ได้เงินแล้วคันแต่งบ่ถึก
บ่ถือบ่ถือซื่อๆแล้วบ่ถือแทงบาทดอกคันแทงงวดนี้บ่ถือ
<laughs> แม่นแหล้ว
แต่อยากไหลตามรอยข่อยเด้ พ่อใหญ่ใส่เนี่ย เชื่อข่อย สิได้ดี
อีหยังได้ยังเจ๊
เสื้อสันเธอจะได้ดี
เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา
ตำเอียว
อันนี้ติ๊กตามมันบ่
แม่น
ถูกต้อง
สาม ตำเอียวอีกนี่
ของจะอยู่ในนี้เนาะ นี่เด้อข่อยอยาก
ฮะ เออไปรถ
เต็งหก อันนี้ของจะอยู่นี่เนาะซ้ำนี่เนาะ อันนี้มีสี่ใบแม่นบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้แปดใบ643
ลูกที่สามบ่เจ๊ จะถึงด้วย
อืม
ทั้งหมด
643นี่ผ้าปากกับตำเอียวเครื่องเครื่องเอาทั้งเบิดนี่
เออได้ดีนะ
ทั้งเบิดนี่แหละ
ทั้งหมดเราไปพาปาก
ตำเอียวกับผ้าปากเครื่องเครื่อง
โอ้ย เอาอันนี้ตำเอียวอันนี้ผ่าปากแม่นบ่จั่งซี้แม่นบ่ ที่เจ้าเว้าอะ
พาปากเครื่องกันนะบอกทั้งหมด
เครื่องกันกับ
เออก็ผ่าปากก็ว่าซั้นติข้อยจั่งสิได้เข้าใจคันเพิ่นว่าอันนี้อยู่ต่ำเอียวอันนี้ผ่าปากมันก็ต้องจั่งซี้
อ๋อ
แล้วพาปาก
สรุปสรุป สรุปอยู่ผ่าปาก
อืม
เออส่ำนั้นรู้เรื่องเอ้าไป
ผ้าปากกับตำเอียวคนละเครื่องไหม
โอ้ย
พาปากกันนะเขาตามเดียวนี่พาปากนี่
อ๋อเหรอ
เออ
โอเค
ก็ผ่าปากมันก็ต่ำสามต่ำเอียวอยู่แล้ว
นั่นแหละตามเดียว
แต่ว่าคันเจ้าว่าไอ้อยู่ต่ำเอียวแล้วก็ผ่าปากเนี่ยมันสิเป็นว่าอันนี้ต่ำเอียวอันนี้อยู่ต่ำสามอันนี้อยู่ต่ำเอียวไงเนี่ย
อ๋อ
เข้าใจบ่ สรุปเฮ็ดจั่งใด
เอามาเถอะเอามา
สรุปเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจังสิละ
เออ
เจ้าไปแม่
เอาเปิดเปิด
เปิดด้วยใส่
ไม่ยัง
เออ
ไม่ยังอันเตไม่ยังอันเต
กินโอดเจ้า
สี่สามเอียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้เสียเลย
8,000 แปดสาม 24 24,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เสียสี่เสีย
อันนี้ 24,000กับอีก20,000เป็น44,000 44,000เป็น48,000 48,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 58,000ตั้งเป็น58,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ8,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ30,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ40,000
40,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ50,000ไป
50,000
อันนี้ <clears throat> จักใบ สี่
สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 เอาไป
ใครเอาจังไหนคือออกแต่สี่สามเอียวจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้แปดใบ
เจ็ดใบ
16,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครบ
เต็งต่ำไม่ได้เอาไปติ
เขาไม่ได้ไปเต็งหยังบ่
โจ๊ะ